มาสอนเว็บที่ เรียกได้ว่าเราไม่ต้องเสียเงินแล้วกับ Photoshop นะครับ เพราะเว็บนี้แทบจะเหมือนหรือว่าคล้ายเสมือนเลยนะกับเว็บ Photoshop เลยนะฮะกับตัว Photoshop เลยเราไม่ต้องไปซื้อรายปีรายเดือนแล้วเรียกได้ว่าประหยัดตังค์ได้เลยนะครับ เว็บนี้คือเว็บแต่งภาพออนไลน์ที่คล้ายกับ Photoshop เรียกได้ว่าคล้ายใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะอัปโหลดพวกรูปอะไรเงี้ยจากพวกอ่าพวก cloud ได้เลยนะ ทางด้านซ้ายมือนะครับ หรือว่าเนี่ย New Project ก็ทำได้ Open ภาพจากคอมพิวเตอร์ได้ รวมถึงถ้าเรามีไฟล์ภาพ พี เอส ดี เนี่ย เราก็สามารถเอามาได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ สมมุติว่าผมมีภาพของม้านะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าตัวเว็บตัวภาพที่ผมเตรียมเนี่ยมีทั้ง WebP แล้วก็ JPEG นะ จริงๆมันได้หลายนามสกุลเลย เว็บนี้มันรองรับหมดเลย เนี่ยเราก็ลาก WebP ไปเลย อ่าได้ตัวม้ามาหนึ่งตัวแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ Open ให้ดูนะ แล้วก็จะเป็นรูปสวนนะครับ ดังนั้นผมจะจับม้าเนี่ยไปอยู่ในสวนของผมแล้วนะครับ ซึ่งวิธีเนี่ยสมมุติผมได้มาใช่ป่ะ ผมก็ Copy ไป แต่ภาพยังไม่ได้ die cut ยังไม่สวย เดี๋ยวผมจะสอน die cut ผ่านตัวนี้เลยนะ เรียกว่าเป็นโปรแกรมที่แต่งรูปออนไลน์ได้เลยนะอ่ะผมลบตัวม้านี้ไปก่อนนะครับ เพราะมันเอาตัว background สีขาวมาด้วย ผมจะไป die cut มันนะครับ ซึ่งวิธี die cut ง่ายๆนะฮะ กดตรงนี้นะครับ ตรงอันที่สี่นี้นะ แล้วก็เลือก Quick Selection นะครับ ถ้าเป็น Photoshop เราต้องลาก แต่เนี้ยคลิกแค่คลิกเดียวพอมันรู้เลย คลิก ผมจะกดหนึ่งทีนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีปุ๊บ เนี่ยมันจะ die cut ตัวม้าไปหมดแล้วนะครับ ผมกด Copy กด Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy ไปนะฮะ และเลือกส่วนที่เราต้องการ เสร็จแล้วผมกด Ctrl V วางปุ๊บ เราได้มาที่สวยงามแล้วนะครับ แต่แล้วเราก็ปรับขนาดที่เราต้องการนะครับ เนี่ยเราได้มาแล้วนะฮะ เสร็จแล้วผมขออขอโทษ ผม อ่า undo ไปก่อนนะฮะ แล้วผมจะไป transform มันนะครับ ผมจะไปย้ายม้า นี่ เราได้มาม้าตามขนาดนี่ มันจะประมาณขนาดนี้นะ เนี่ยครับ เราได้มาแล้ว ไปลองเล่นกันดู อ่ะ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเซฟได้ Export ไม่ว่าจะเป็นเซฟเป็นตัวโปรแกรมอ่า Photoshop ก็ได้ พี เอส ดี นะนามสกุล หรือว่าจะ Export ได้หลากหลายนามสกุลได้เลย พี เอ็น จี JPEG อะไรได้หมด พี ดี เอฟ อะไรได้หมดนะครับสำหรับเว็บนี้นับว่าเจ๋งทีเดียวนะครับ อย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ